ทานในลุคนมสด brown sugar รสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่ ครับ
รสชาติเหมือนดูดจากนมวัวเลย
ครับผม
เหมือนดูดจากเต้าวัวเลย
ครับผม มีอะไร
กินเหมือนวัวเลย
<laughs> ครับผม <laughs> มีอะไรอยากจะเชิญชวนคนที่กำลังดูอยู่ หรือว่าคนที่เขายังไม่กล้าเดินเข้าตัดสินใจมาลองทาน ในลุคของรสเล่เฉาก๊วยดวงฤดีที่เป็น ซิกเนเจอร์ เลเยอร์คัสตอมยังไงบ้างไหมครับ
มากินนะคะ
ครับ
เฉาก๊วยเหมือนหนังสติ๊กเลยเคี้ยว3 วันยังไม่ขาด
ครับผม ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้าถึง ซิกเนเจอร์ เลเยอร์คัสตอมซอฟต์พาวเวอร์ on Rock Healthy อร่อยตอบโจทย์เข้มข้นลงตัว เป็นอะไรที่หาความรู้สึกได้เยือกเย็นจริงๆ อยากจะให้คนดูอยู่ได้มาเข้าถึงแล้วก็มาสัมผัสในลุคของเฉาก๊วยนมสด brown sugar รสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่
อีกแล้ว
ครับผม
ขออีกรสชาติดี
<laughs> ขอบพระคุณมากครับที่เข้าถึง ซิกเนเจอร์ เลเยอร์คัสตอมจริง
อร่อยค่ะ
<laughs> ไปหรือยังนี่ครับ
พอแล้วค่ะ
ให้ผมไปหรือยังขอบพระคุณนะครับที่เข้าถึง ซิกเนเจอร์ ขอบพระคุณครับ